สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ทุกคนทุกคนครับ ที่ติดตามรับ ชมรับเบิ่งช่องวิถีชนบท คนอีสานบ้านเฮาครับหาอยู่หากิน ตามประสา คนอีสานครับ คนบ้านนอกของนาเฮา นี่ก็มาพามาพี่น้องมาเบิ่ง วิถีชีวิตของชนบทอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ การไถนารับจ้างครับ มีงานก็เฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กิน มื้อนี้ก็ ดินแกนแห้งครับ แก้มือจากอาทิตย์ที่แล้วครับ ที่ เอาดุมล้อขาดไปครับ รอบที่แล้วนี่ไถได้ครึ่งเดียวนี่ครับได้ครึ่งนี่ครึ่งเดียวครับ วันมื้อนี้ก็มันลงมาไถได้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆแล้วครับนี่ ค่อยๆไถเอาครับเพราะดินมันแกนแห้ง ไถกับถากๆครับนี่นี่ ตามที่เห็นนี่แหละครับนี่ มันจะปาด ปาดเอาแต่หน้าดินไปครับบางหม่องหม่องใดมันโลมมันก็เข้าดีครับ หม่องเก่าแล้วครับหม่องที่เคย รีวิวนะครับหน้าถ้ำหนองฮู บ้านจานตำบลทับใหญ่ครับ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เมืองเด้อครับนี่พี่น้อง เบิ่งก้อนขี้ไถครับ จะพาไปเบิ่งไกลๆครับ นี่ก็ไถไปแล้วครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับน่าจะได้ประมาณสัก สี่รอบก็น่าจะเบิดแล้วครับ นี่ครับเบิ่งก้อนขี้ไถครับบางเทื่อกระโดดดงดงดงไปเลยครับ บางเทื่อก็ได้ถอยมาเก็บเอา ถอยเก็บสองรอบมีบางหม่อง มันจังสิได้เสมอกับหมู่เขาครับ นี่ครับ เบิ่งก้อนขี้ไถ มันบ่แม่นก้อนขี้ไถดอกครับมันเป็นก้อนดินเลยมันงัดก้อนดินขึ้นมาจาก ขี่รถเกี่ยวเนาะครับเนาะมันเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องมันก็งัดขึ้นมาให้เลยครับ สิว่าจั่งใดแล้วไถได้ส่ำนี้ก็สิเอาส่ำนี้ตั่ว นี่ แข็งโป๊กเลยครับ รถน้อยบ่ได้กินดอกครับ รถไถเดินตามหรือว่ารถไถพวก รุ่นแรงน้อยๆนะครับ เบิดสิทธิ์เลยครับ มื้อนี้ก็คึกคื้นแหน่ครับรถไถ มาเตรียม ไถหดเตรียมเฮ็ดนาปังก็หลายเจ้าอยู่ครับมื้อนี้ เขากลับบ้านไปหลายคนแล้วครับ คันหน้าข้างๆนี่ก็เป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ ไถกลับไปแล้วครับ เลยป่ายูคาไปนี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับขนาดคนย่างเหยียบ ผมย้านอย่างเดียวครับย้านยศย้าน ย้านยางรถระเบิดครับ เวลามันไปกระแทกถูกนะครับ หรือซั้นก็รั่วไปเลยครับเนี่ย เสียวอยู่ครับ ขี่ก็ขี่ก็ค่อยค่อยโยกเอา ถ้าแม่นขี่แรงแรงคือ แบบ เหมือนกับว่าฟ้าวแล้วฟ้าวหยังนี่ครับ ผมย้านมาตกตึกตึกตึกขึ้นจั่งซี้ย้านมันกระแทกถูกเนื้อยางข้างหน้านะครับ ยางหน้ารับภาระหนักกว่าหมู่เลยครับ ยางหลังมันดอกใหญ่มันบ่ค่อยมีปัญหาดอก มันสิมีปัญหาคือยางหน้ามันมุบมับมุบมับอยู่ครับ เห็นแนมเบิ่งแล้วมัน รับน้ำหนักเวลามันโตนนะครับ โตนลงก่อนหมู่เขา นี่ครับบรรยากาศก็คืออึมครึมนะครับมื้อนี้ครึกครื้น มีเสียงรถไถมีเสียง ตัดต้นไม้ยูคาครับ อากาศก็ครึมๆครับมื้อนี้ เย็นสบาย บ่มีแดด พอบอก็เอาข้าวมาส่งแล้วก็ไปสามข้าวแล้วครับตอนนี้ กินข้าวเว้นแล้วก็สิลุยต่อแล้วครับบัดนี้ให้มันแล้ว แล้วก็เพื่อได้ลงไปสามข้าวซอยเพิ่นอีกครับ เครื่องมือก็เอามาบ่ครบครับ เพราะว่าหยัง ผานไอ้ขี้เมานั้นปรับบ่ได้ครับ มันใช้ประแจเบอร์ยี่สิบสอง สองตัวเนาะผมเอามาตัวเดียว อันนี้ มันก็จับบ่ได้ตัวหนึ่งมันหมุนตามนะครับ เปิดข้างออกเป่าฝุ่นมื้อเช้าครับ ฝุ่นไปไถนา เขาเจ้าฝุ่นไฟเขาเผาฟางเผาตอซัง เต็มเลยเดี๋ยวเป่าออกในหม้อน้ำครับในตะแกรงหม้อน้ำยังออกบ่ทันดีดอกต้องเอาน้ำฉีดถังออกครับ จั่งสิออก เดี๋ยวหาเวลาไปล้างดีๆเอาเครื่อง แรงดันสูงอะฉีดครับจั่งสิออก เพราะว่ารู้สึกว่าความร้อนบ่ขึ้นเลยครับมื้อนี้ มันเปิดมันอั่นเปิดตาน้ำได้ดีครับ มันก็เลยอากาศมันเลยระบายดี มันก็เลยเฮ็ดให้ ความร้อนบ่ขึ้น ทุกเทื่อนี่ขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้บ่ถึงครึ่งเลยครับ บ่ถึงครึ่งหนึ่งเลยอยู่นิดเดียวเลยขีดขาวทางใต้ขึ้นมานิดเดียว นี่ครับ ฝั่งนี้เพิ่นบ่ได้ฉีดหญ้าเนาะของพ่อใหญ่ ฝั่งของ ทางผมเพิ่นฉีดไอ้ เหล้าอับครับ มันเลยหาย นี่ครับพอบ่สามเขาอยู่ครับนั่น พอบ่สามเขาอยู่ หาลกเป็นหม้องหนาๆไปสาม นี่ครับหญ้าหวาน เอามาแซมไว้ถ้าเผื่อมันออก เอาไว้ให้งัว พอได้เกี่ยวไปให้งัว ยามมาไร่มานา หญ้าหวานหญ้าหวาน นี่ครับ ฤทธิ์ของราวอัพ ยาฆ่าตายเบิดเลยครับ ปุ่น ใหม่ๆเราเลาะฟังแม่นเบิดเลยครับ มีแต่ฉีดยาฆ่าหญ้าเบิดเลย พอเราจัดการ แล้วก็ขี้คร้านตัด ครับเดี๋ยวลงมือ ไถแก้มือให้มันแล้วกันครับ หลังจากที่ พักเช้ากินข้าวแล้ว นี่ครับดุมที่เปลี่ยนใหม่ครับให้พี่น้องให้น้องเบิ่งกัน ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ดุมดุมเปลี่ยนทั้งดุมใหม่เลยครับของแท้พันแปดร้อยครับ ในราคาพันแปด จะสั่งทั่วไปก็อยู่ประมาณพันหกนี่แหละครับพันห้าพันหกครับแต่ว่าค่าส่งค่าหยังมันเสียเวลาเนาะผมก็เลยผมฝ่าวนำ ฝ่าวไปไถนาอีกบ้านหนึ่งครับ พอมื้อนั้นมาไถวันเสาร์เนาะวันเสาร์ ล้อขาด ล้อดุมขาดครับพอไปซื้ออะไหล่วันอาทิตย์มาเฮ็ดแต่เช้าก็มาแล้วประมาณสี่โมงเช้า ก็ไปไถอีกนาหนึ่งอยู่บ้านบ้านทับน้อยครับ นาของ พี่ พี่คนเฮ็ดงานนำกันกับผบครับเพิ่นมาบอกเพิ่นจะเฮ็ดปั่นเฮ็ดเพิ่นจะหว่านนาปัง อาทิตย์หน้านี่ก็ต้องไปปั่นให้เพิ่นครับเพิ่นจะหว่านหว่านตมคือกัน ก็เลยต้องมาไถตัวนี้มันแล้วครับจะไปถอดผานออกแล้วก็ใส่โรตารี่ไว้ ครับค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปนี่แหละครับ มีเวลาว่างแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ บ่เฮ็ดก็บ่ได้แล้ว อยู่เรือนก็บ่มีเวียกมีงานหยุดงาน จันทร์ถึงศุกร์ก็อาศัยตัวนี้แหละครับเป็นรายได้ ต่อไปนี่คันผู้ใดมาบอกก็พอได้กินได้อยากไป ตามราคาทั่วไปนะครับไร่ละสองร้อยห้าสิบ ราคาตลาดทั่วไปทางอื่นเขาอาจจะขึ้นแล้วผมก็บ่จักคือกัน ครับผมเดี๋ยวลุยให้มันแล้วกันครับอีกประมาณสี่รอบน่าจะเบิดครับ ส่ำนี้แหละครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งใหม่อีกครับรอบหนึ่งครับ